คือเมื่อกี้เนี้ยกดอัดไปแล้วรอบนึงแล้วแบบอี คือกดปะวะแต่ โอ๊ย อ้าว อ้าย เฮีย อะไรวะเนี่ย มันหลุดออกมาทั้งแท่งเลยอ่ะได้ไงวะ เอาใหม่สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เอ่อ Beauty Style Channel นะคะ เสียงไม่ค่อยดีแบบเป็นภูมิแพ้ ก็เลยปีใหม่มาแล้วนะคะ ยังไงก็ Happy New Year ย้อนหลังกับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลโควิด แล้วก็มีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ เย้ สาธุกี้ด้วยนะ <laughs> ก็หลังปีใหม่นะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็น่าจะ work from home กันอะไรต่างๆนานา เด็กมหาลัยก็น่าจะปิดเทอมแล้วแล้วมหาลัยกี้แบบ สอบเสร็จปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้กี้ก็ยุ่งอยู่กับ thesis แล้ว ด้วยความที่ว่าคอนโดกี้เนี่ยมันอยู่ใกล้ สมุทรปราการ แล้วก็ที่มหาลัยกี้ก็คือว่ามีน้องๆนักศึกษาเขาติดโควิดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ มหาลัยก็เลย ประกาศ แล้วที่ภาคกี้เนี่ยก็คือก็คือพวกอาจารย์บุคลากรก็ยังไปอยู่ แล้วก็นิสิตปโท ปเอกบางคนก็ไปแต่ว่าอย่างอาจารย์กี้เนี่ย อ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบ worry <laughs> วันนั้นเว้ย กี้อะไปไปหาแกใช่ไหมก็ไปกับน้อง ไปกับน้องอีกคนหนึ่ง พอเข้าไปหาแกเสร็จแล้วก็กลับ <coughs> โอ๊ย แล้วก็กลับ คืนนั้นประมาณห้าทุ่มอาจารย์โทรมาว่าโบกี้อาจารย์ตัวร้อนอาจารย์ไม่สบายแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นเพราะกูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยอาจารย์ก็ค่อนข้างจะกลัวแกก็เลยเออเอางานกลับมาทำที่บ้านแล้วกันเอากลับมาทำที่ห้องแล้วกันเนาะเอา อย่างกี้ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อะไรเงี้ยกี้ก็เอากล้องจุลทรรศน์กลับมา ทำงานที่ห้องเลย โอเคค่ะมาเข้าถึงคลิปนี้กันดีกว่า <laughs> เนื่องจากว่า เอ่อ มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยค่ะแบบ ก็คือ คุยกันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีก็คือว่าเอออยากเห็นวิธีการที่ว่ากี้เขียนคิ้วแบบเต็มๆจริงๆสักทีเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าคลิป แล้วแล้วมาคือกี้จะแบบ สคริปต์ไป skip สคริปต์หาอะไรล่ะ skip ไปนะคะด้วยความที่ว่า มันจะเสียเวลากี้ก็เลยเออโอเคเด็ก <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ <coughs> โอ๊ย กี้จะมาทำ how to วิธีการเขียนคิ้วตามแบบฉบับของกี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นคือกี้จะเป็นคนที่คิ้ว คือกี้อะขนขนคิ้วกี้แบบมันรกนะทุกคน ถ้าเกิดกี้ไม่กันคิ้วเนี่ย เห็นว่ามันจะลงมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันความหนา ความหนาของเส้นและความสีเข้มของเส้นเนี่ย มันบางแล้วมันก็สีไม่เข้ม มันก็เลยเหมือนประมาณว่า เออกี้อะไม่มีคิ้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยปกติกี้อะเป็นคนที่เขียนคิ้วแบบถมดำอะเดี๋ยวกี้จะขึ้นรูปมาให้ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่เขียนคิ้วถมดำเลย แบบระบายสีดำไปเลยแล้วมันมันเลยให้ความรู้สึกว่าแบบ เออพอกี้ล้างหน้าออกมาหน้าสดเนี่ย มันดูเป็นคนละคนไปเลยอะไรเงี้ย กี้ก็เลยมีการพัฒนาในการเขียนคิ้วว่าแบบ เออ มันก็ต้องเขียนแบบธรรมชาติบ้าง แล้วก็เขียนแบบจัดเต็มบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือกี้ก็ลงสกินแคร์กันแดดเรียบร้อยแล้วกี้ด้วยความที่ว่ากี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันนี้กี้ก็เลยใช้จะเป็น Liquid Foundation ของศรีจันทร์นะคะ ก็จะมี เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือว่าเขาจะให้ความบางเบาไปกับผิว แต่ก็จะมีตัวโทนของรองพื้นอยู่นะคะ ก็จะคือในอย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้คือกี้ทาแล้วนะคะ คือเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้ให้ความปกปิดอะไรเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นที่ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่า คือผิว คือไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้บอกไม่ได้เคลมว่าผิวเราดีนะคะแต่เพียงแค่ว่ากี้ไม่ได้ worry กับการที่เออ จะต้องมาปกปิดอะไรพวกนี้เพราะว่า ออกไป ถ้าออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยคือ ก็ลงแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ทาแป้งทาไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ผิวกี้มันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่ามัน based on เอ่อลักษณะพื้นผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย คนนี้ยังใช้มาแค่นี้ได้เลย แบบนี้ได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้เลย คือ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะ สังเกต สุขภาพพื้นผิวและลักษณะผิวของตัวเอง เพื่อที่จะเลือกใช้เอ่อสกินแคร์หรือเมคอัพ <coughs> ต่างๆนะคะ ทุกอย่างมันแล้วแต่ตัวบุคคลนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือกี้ทาอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ กี้ก็จะตาม step ค่ะ contour จมูก contour หน้า แค่นั้นเราก็แล้วเดี๋ยวกี้จะมา เอ่อ โชว์ให้ ก็คือทำให้ดูนะคะว่ากี้อะจะเขียนคิ้วแบบไหน คือโดยปกติกี้อะจะเป็นคนที่เปลี่ยนทรงคิ้วแบบบ่อยมาก ซึ่งเออ แบบสายฝอคือแบบ มันเหมาะกับหน้าเราอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> ไม่รู้คิดไปเอง น่า กี้คิดว่าน่าจะคิดไปเอง ก็แต่งเบาๆนะคะ เออ ต่อมานะคะก็ contour หน้า เสียดาย เสียดายตลับนี้มากอะแบบ เนี่ย Physicians Formula นะคะ กี้ทำแตกไปอะแบบ เออ แต่คือสีมันสวยมากเลยนะทุกคน กี้จะบอกให้ ตอนแรก ตอนแรกอะมีไว้ แล้วก็ เฮ้ย ไม่ได้ใช้อะ คิดว่ามันไม่เหมาะกับผิว แต่ทีนี้พอมันแตกปุ๊บใช่ไหม กี้ก็เลยต้องเอามาใช้ พอใช้ปุ๊บ เอ้า มันก็สวยอะ ทำไมเราไม่ใช้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่พังวะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ย งงเหมือนกัน จาม <coughs> โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหวอะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเนี่ย กี้อะ ทา ทา foundation ไป อาจจะด้วยความที่ว่าเนื้อ เนื้อ เนื้อ foundation ของศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบบางเบามากๆนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยที่จะมีความมันบนใบหน้าสักเท่าไหร่ แล้วกี้ก็เป็นคนที่ เป็นคนที่หน้าแห้ง ไม่ใช่หน้าแห้ง หน้าไม่แห้ง แต่หน้าก็ไม่มัน หน้าผสมไปค่อนแห้งแล้วกันนะคะ ก็เลยว่าเออแบบไม่ต้องทาแป้งหรือลงแป้งทับก็ได้ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าโดยปกติถ้ากี้ใช้ตัวที่มัน เอ่อ มีความฉ่ำกว่านี้นะคะ กี้ก็จะลงแค่แป้งฝุ่นผัดหน้าที่ ที่ ที่เราใช้กันปกติเนี่ยนะคะ บางๆก็พอโอเคค่ะ แล้วก็ขอลงตานิดนึงนะคะ กี้จะใช้เป็นตลับนี้ของเคสนะคะ เป็น Diamond Cut Eyes นะคะ ตลับนี้คือ คือกี้ใช้แบบจนเป็นอย่างนี้แล้วอะทุกคน โดยปกติกี้จะชอบใช้สีนี้ มัน มันเป็นโทนแบบน้ำตาล น้ำตาลส้มทองอย่างเงี้ย เออ มันได้ มันได้ในวันปกติ มันสวยเด้อ ดูดิ ดูดิทุกคน ก็คือ pigment เขาแบบ pigment เขาชัดมากเลยนะคะ ต่อมานะคะ กี้ก็จะปัดแก้ม กี้ก็จะใช้ตลับเนี้ยค่ะของ Physicians Formula นะคะ กี้เลือกที่ปัดมาถึงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ก็คือว่าจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยมันดู มันดูเด็ก เด็กขึ้นหรือเด็กลง แก่ขึ้นหรือแก่ลง เด็กขึ้นหรือเด็กลงอ่ะ เด็กลง เด็กขึ้น สรุปควรจะใช้ขึ้นหรือลง เราทำให้ดูนะคะว่า เอ่อ ในสไตล์ ในสไตล์ เอ่อ ในโทนการแต่งหน้า แบบเดียวกัน แต่ว่าคิ้วเราเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงที่คิ้วมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เปลี่ยนลุคเหมือนกันนะคะ ต่อไป กี้จะใช้เป็น เอ่อ ลงไฮไลท์นะคะ ก็แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา งานคิ้ว ขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ เป็นไงคะรู้สึก คิ้วมันโหลนแล้วมันแปลกๆป่ะ และก็ถึงคิวของคิ้วกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ากี้อ่ะเพิ่งสั่งไอ้นี่ไป กี้เพิ่งได้ เมื่อวานเอามาลองแล้วแหละ ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ มันเป็น มันเป็นไอเนี้ยทุกคน มันเป็นเหมือนดินสอเขียนคิ้ว คล้ายๆเป็นเมจิกเขียนคิ้วนะคะ ที่มัน ที่มันจะเป็นแบบหัวมันมีสามอันอย่างเงี้ยทุกคน มันเวลาเขียนมันก็จะเป็นเส้นๆๆๆอะเนาะ กี้ลองซื้อมาใช้จาก Shopee ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ กี้จะเขียนนะคะ ข้างนี้กี้จะเขียนแบบคิ้วฟุ้งๆที่ ที่ช่วงนี้เขาที่กำลังฮิตกันตอนนี้นะคะ ที่แบบเรียงเส้นฟุ้งๆๆแต่คืออย่างคิ้วกี้อย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเขียนยาก ก็ไม่รู้ว่าจะ คือไม่รู้ว่ามันจะแบบสวยได้ถึงขนาดที่เขาเขียนกันหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ข้างนี้นะคะ กี้จะเขียนแบบ เอ่อ ระบายทึบแบบเวลากี้ออกงาน ก็คือกี้จะทำทรงนะคะ ให้มันฟุ้งๆไปก่อน จะได้แบบเขียนง่ายๆหน่อย <laughs> ขนาดทำให้มันฟุ้งแล้วมันยังได้แค่นี้ทุกคนคิดดูดิ แม่ง ก็คือพ่อแม่กี้เนี่ยนะแบบ คือคิ้วบางกันทุกคนอะ ได้แค่นี้นะคะ ต่างกันไหมคะ ไม่ต่าง เหี้ยอะไรเลย <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรอ่ะ เสียงที่สามสิบห้ามาละ แบบ เออ คือมันดีอย่างหนึ่งทุกคน ไอการที่คิ้วบางอะ อย่างที่บอก อย่างที่กี้บอกคือเราจะเปลี่ยนทรงได้ แบบที่เราไม่ต้องกังวลเงี้ย แต่คือในช่วงเวลาที่มันเร่งด่วนจริงๆอะ คือมันก็ลำบากไง เออ อ่ะ มากี้จะใช้ดินสอที่กี้เพิ่ง ที่กี้เพิ่งซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยได้ขนาดไหนเนาะ เมื่อวานกี้เพิ่งใช้ครั้งเดียวเอง แล้วก็เขียนไปซื้อของด้วย โอเค เนี่ยทุกคนดูได้อยู่เด้อ เข้มเลย นี่นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ ก็คือว่าไปตามทรงคิ้วเลยนะคะ แต่เมื่อวานเนี้ยพอ พอทิกกี้ลองอ่ะ คือรู้สึกว่ามันจะวาดยากตรงช่วง ตรงช่วงหางคิ้วนะคะ และในช่วงหางคิ้วก็คือกี้ก็จะใช้เป็นไอตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอปากกาอายไลเนอร์ ตัวนี้นะคะ ที่มันใกล้แห้งแล้วอะ มันวาดทรงหางได้สะดวกกว่า ถนัด ถนัดมือกี้กว่า มันก็จะเป็นทรงที่ เอ่อ ไปตามทรงคิ้วกี้ที่กี้กันไว้นะคะ มันก็จะไม่ได้โก่งอะไรมาก ก็จะออกแบบ เขาเรียกอะไรนะ คิ้วทรงเจ้าสาวอะไรอย่างนั้นแหละ กี้ก็จะทาเวลากี้ไปมอหรือว่าไปไหนที่ไม่ได้ ไม่ได้จัดเต็มมา กี้ก็จะเขียนในแนวฝั่งนี้นะคะ ก็คือว่าพัฒนาแล้วแหละ ป่ะ แล้วก็เก็บงานนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะกี้ก็จะปัด ในส่วนของหัวคิ้ว ให้มันพอตั้งขึ้นหน่อย กี้จะใช้ตัวเนี้ยเขียนวาดในส่วนหัวแค่หัวคิ้วนะคะ
If I can't feel you now, maybe I'll feel you later. No, I'm not living in the moment. And the way
แค่หัวคิ้วนะคะ แล้วในส่วนที่เหลือนะคะ กี้ก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วเนี่ยค่ะ ปกติ ทำไมคลิปนี้มันรู้สึกแบบแปลกๆวะ <laughs> กี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วปกตินะคะ ก็คือวาดโครง โดยเทคนิคของกี้นะคะ กี้จะวาดข้างล่างก่อนนิดนึงนะคะ ยังไม่เสร็จ กี้ก็จะวาดข้างบนต่อ โค้ง อยากได้โค้งแค่ อยากได้ อยากได้เป็นแบบว่ามุมไหนโค้งยังไง เป็นแบบ angle เป็นแบบ wings อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะคะ คือกี้ คือวันกี้จะแต่งกี้จะดูลุคที่กี้แต่งชุดที่กี้ใส่วันนั้นว่า เออ อยากจะให้มันออกมาแบบไหน อ่ะ พอกี้ลืมพอกี้โค้งข้างบนเสร็จใช่ไหมคะ กี้ก็จะมาต่อข้างล่างอีกนิดนึง แล้วก็มาจบตรงปลาย ปลายเส้นข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็ลาก แล้วก็วาดข้างบนต่อ แล้วก็ระบาย เก็บงานกัน แล้วคือกี้เป็นคนชอบเขียนคิ้วสีดำด้วยนะ ไม่ว่ากี้จะทำผมสีไหน คิ้วกี้ก็จะต้องเป็นสีดำ ไม่ก็น้ำตาลเข้มอะทุกคน แล้วมันเลยทำให้กี้แบบหน้าดุอะ ถึงแม้จะรู้อย่างนั้นนะ แต่คือว่า I like it นะคะ ชอบ แม่กี้ก็บ่นตลอดแล้วแบบ เอ้ย หน้ามันดุ ไม่มีใครเข้าหามึงก็เพราะว่าหน้ามึงดุอย่างเงี้ยแหละ อะไรอย่างเงี้ย แม่ แม่เขาก็จะชอบพูดกับกี้อย่างงี้แหละว่า ก็ชอบอะ โอเคค่ะ แล้วข้างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ มันต่างกันไหม อ่ะเดี๋ยวทาปากให้นิดนึงก็ได้ จะได้แบบ เสร็จลุร่วง เอาเป็น Intuit แล้วนะคะ Liquid Matte สี Peaceful ตัวนี้แบบว่าได้ ได้ตัว tester หลอดเล็กมาด้วยแต่ว่าหลอดใหญ่ยังใช้ไม่หมดเลย คือโอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือ ลิปสติกกี้เยอะมากทุกคน เอาง่ายคือ makeup พวก makeup กี้อะเยอะมาก อยากพยายามใช้ให้หมดเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้แบบว่า แต่งเต็มอะทุกคนแบบ คือกี้คือกี้ไม่ได้อยู่ในวงการที่แบบว่า แต่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือกี้จะอยู่ในวงการวิชาการซะมากกว่า อย่างไปเรียนไปสัมมนาไปประชุมอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าเกิดว่าเรา คือจำได้เลยตอนสอบเข้าเรียนปอโทอะ คืออาจารย์ที่ปรึกษากี้นี่แหละตอนนั้นก็คือว่ายังไม่ได้เลือกอาจารย์ที่ปรึกษา แกถามว่า ไม่ไม่โบกี้ไม่ลองไปเป็นดาราอะไรอย่างงี้บ้างคะแบบเออน่าจะให้นะคะไม่น่า ไม่น่ามาเรียนสายนี้ไม่น่ามาเรียนต่ออะไรเงี้ยกี้ก็แบบมันเลยทำให้แบบว่าการที่เราแต่งหน้าไป มันดูโอเวอร์กว่าคนอื่นนะคะทุกคน พวกเมคอัพกี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะได้ใช้ทุกตัวสักเท่าไหร่ มันก็ค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือว่า วิธีการเขียนคิ้วของกี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อ่ะกี้จะให้ดูข้างนี้ก่อน นะคะแล้วกับข้างนี้ มันต่างกันไหมวะ <laughs> มันก็ต่างกันอยู่เด้อเนี่ยเวลามองอย่างเงี้ยเห็นไหมคะทุกคน เปลี่ยนทรงคิ้ว รูปหน้าเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่ใดๆก็คือนะคะ ทำที่ตัวเองชอบทำที่ตัวเองมั่นใจ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของกี้นะคะว่ากี้จะมาทำอะไรให้ทุกคนดูยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ